ฮาย สบายดีสบายดีสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องต่ายสาวลาวเด้อตอนนี้น้องต่ายกับสีไปยามต่อเนาะพี่น้องหลังจากยามต่อน้องต่ายมีแนวมาอวดเนาะก็คือน้องต่ายได้มาสี่หาวันได้คนอาจสิหูแต่น้องต่ายก็บ่ทันบอกหรอกว่าสิอวดอีหยังเนาะอ่าตอนนี้น้องต่ายก็ อุ้ยลุยอุ้ยลุยขึ้นเนาะพี่น้องอย่าฝ่า บุหรี่หุ่นเด้อยังสิโดดอยู่หรอกเนาะเพราะว่า ส่วนนี้กินข้าวแซ่บนะพี่น้องก็ได้อ้วนขึ้นเนาะน้ำหนักนี่บอกเลยว่าขึ้นเรื่อยๆเนาะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆพี่น้อง ตอนนี้น้องได้จะพยายามตอนไปเบิ่งกันว่าสิได้หรือบ่ได้เนาะกันไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามในเด้อขอบใจขอบคุณหลายๆคนที่เขามาเบิ่งเนาะว่าตอนนี้น้องต่ายสิไปกัน นี่พี่น้องตอนนี้น้ำท่วมเขาเลยเด้อจ้าเดี๋ยวน้องต่ายสิไปยาม ต้อนหรือว่ายามงูนั่นเองแล้วตอนนี้ กะสิย่างน้ำไปนะพี่น้องโอ้ยตายตายตาย โอ้ my god เซตบานนี่ปีงสิบ่จับบ่ ใส่กระโปรงมาใส่กระยางมันจับก็เป็นบุญของปีงกันนะแต่จับข่อย <laughs> เบาหยอกเบาหยอกพี่น้อง นี่ โอ้ my god โอ้โหน้ำเต็มเลยโอ้ผักบงผักบง นี่เนาะโอ้น้ำท่วมอีกแล้ว ข่อยบ่อยากหยัง อยากจะปีงจับ ผูมึงเนี่ยติผู โอ้น้ำโดนเลยพี่น้อง ว่ายามขึ้นไปยามไรน่ะปีงมันสิมีดอก ผูมึงเนี่ยติน้ำพี่น้อง โอ้ นี่เนาะ น้ำน้ำเต็มเลย เราบ่ฮู้ว่าสิถือหรือบ่ตอนมัน หวังว่าจะถูกนะ ตอนลงมาหลงใต้ได้ล่มเลยเนาะ ล่มเสียน้ำพี่น้อง ล่มแล้ววันนี้เปียกกระโปรงก็ได้เปียกเนาะ โอ้ที่น่ะ น้ำโดดห้องเลย บรรยากาศกลางทุ่งนาเนาะตอนนี้ก็ฮอดเวลาที่เหมาะสมที่น้องต่ายจะยามต่อในเด้อจ้า เฮ้อเฮ้อ โอ้ยอยากจะปีพี่น้องเอ้ยใส่กระโปรงว่าซะ ไม่เป็นไรใส่กางเกงนออยู่เนาะ <laughs> นี่ ไปเด้อ let's go แล้วพี่น้องอันนี้ก็เป็นตอนเนาะ นี่ตอน สิได้เดี๋ยวบุไรน้องตากับบ่ฮู้แต่ว่าต้องมาดูกันก่อนอุปกรณ์ที่จะใส่ก็มีกระสอบด้วยจ้า สอบเนาะ นี่ตอน มานอยู่บ่มื้อนี้ เขาจะว่าน้ำสิท่วมพี่น้องเบิ่งที่พ้นผาอากาศเนาะ อืม ฝนฟ้าอากาศก็มืดทั้งมืดทั้งขึมโอ้ย แนวดีสิได้กินเขาวอยู่ว่าเขาก็บ่ทันได้ออกข่วงสับเขาในเราแห้งเบิดน่ะสีจนเบิดบ่ยังพอสอบ ตายแล้วซื้อเขาวกินนี่ตายแล้วข่อย สองคนเนาะ โอเค ยาบางยาบ่ได้เนาะพี่น้องพิษบังอีเดียวมื้อนี้ก้นตอนดู โอ้ นี่เนาะน้ำ เขาจะประกาศว่าให้เก็บเครื่องเก็บของอีกแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยน้ำมันสิมาเนาะ น้ำมันสิท่วมอีกแล้วเพิ่นว่า นี่มึงตีผู้ นี่ยามใส่กระสอบนี่บ่ได้อีหยังซะ มึงตีน้ำถ่วมกระดังถ่วมเขาเนาะ แถวนี้ก็น้ำ อันนั้นจะหมดโดนจะหมดโดนคณะบางอย่างลงใต้กระโดด โอ้โอ้โอ้ อย่างนี้ต้องครึ่งโตดีๆเด้อสันโดบนะเออ เกือบจนขาด นี่เนาะมึงตีน้ำ อย่างน้ำพันหน้าเนี่ยก็คุ้มเป็นคุ้มเป็นคุ้มอยู่โอ้ คันบอกครึ่งโตดีๆนี่ร่มร้ายเถื่อล่ะ น้องจ้านี่ร่มร้ายเถื่อล่ะ มันมื่น นี่ ของที่ไรกันในกระสอบนี่แหละ ได้บ่ร้ายหรอก เฮ้ยอีหยังอันนี้ อีหยังอันนี้ โอ้ใบใหม่ อย่างสะเด้พี่น้องเอ้ย ไปยากมากยากอู้ โอ้ บรรยากาศ เออโอ้ยเหยียบหอย นี่แหละน้องต่ายลมบอลนี่เลยเนาะ มันเป็นขุม เออเออเอ้ยพาวเวอร์แบงค์สัน อู้ อืม นี่ย่างอีกลานหนึ่ง ลานนี่บอกเลยว่ายากสุด มันแนมบ่เห็นกินเนาะพี่น้อง โอ้โห สวยสันรวย โอ้ย มันหมื่น โอ้เจ ปิดเดวเด้อ น้ำเสียแห้งเต็มฝั่งพี่น้องเอ้ย ส่วนนี้การสัญจร ลำบากอะดิ โอ้ยมีแต่น้ำในขณะกันเลย ตอนนี้ก็มืดแล้วเนาะ ตอนนี้ก็ย่างสิฮอดเที่ยงแล้วพี่น้อง มื้อนั้นมาขอเลขอยู่นี่แหละ เพิ่นให้อยู่หากเอาบ่ได้ มื้อหน้าสิมาขอใหม่เด้อ เอ้อ โอ้เหยียบแต่น้ำ โอ้ก็บักถั่วอีแม่ก็มีอีบ่อนนี่ นี่คือคอกไก่เนาะ เล้าไก่ หรือว่า ทุ่งไร่ทุ่งนาหรือว่าฟาร์ม